มาสุพี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเด้อ เบิดสุหม่องสุบ่อน มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงนำกัน เบิดสุขุสุคน กำลังพี่น้องเอ้ย
มาใหม่สบายดีในเบาหน้า
อาหารเกิดอีกแล้ว
สบายดีพี่น้อง โอ้ย
ก็พ่อกับแม่น้องเท็นอีก
พี่น้อง
อี่เจ๊สายแดกโผล่มาอีก
เอ้า มาประมาณให้พี่น้อง
จักทางมา
ดังดีขนาดเลย
สายแดกกับสายเอือบเลยปะทะกัน
ดังดีขนาด
มากินปลานี่
เอื้อยสิกินหยังนั่น
<coughs> นี่แหละกินนำกันนี่แหละเพิ่นก็ดี
กินได้บ่
กินหมู ซี้นมันเด้ กิโลเด้
ป้า
ฮะ
เอื้อยพ่อ น้องชายพ่อ
ป้าสิล้างมือบ่ได้ เดี๋ยวมื่น เดี๋ยวมื่น
นั่งโลด นั่งโลดนี่นะนี่
มันมีแจ่ว เออ เอาตามแจ่ว
ตัวนั้นแฮงโหด น้ำแจ่วตัวน่ะ
นี่เว้ย มันอยู่อะไรไปไก่กล่อง
โอ้ย มากระจิ้นขึ้นมาหน่อยแทนเธอเจ๊
ขอก็ได้นะ
ได้แล้วของแก
จักคือหยัง
พอดี
สวดจาน แม่อีร้อยบ่กินบ่
บ่
มาเด้อพ่อเฒ่าบุญรอดเอ้ย กินข้าว
เถอะเด้อพ่อเอ้ย ตำบักหุ่งพ่อเอ้ย
ถ้าอะไรบ่อยาก ข้าวอยากน้ำดอก
ลดหุ่นบ่
ลดหุ่น
จักเมียผู้ใดเนาะ
ก็จะเขาไปเผาปู่ วี่ วี่ให้ปู่ มึงไปที่นี่
บ่ได้เมียจบไปบอก บ่กินข้าวกินน้ำ
แม่น
นั่นหัวหน้า
หมู จักบ้านนั้นมาขายข้าวเหมาเจ้าเลย เห็นอยู่
มาอีกแล้วมื้อเช้านี่นะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใจมัน
ผู้ชาย
โอ้ย กะสิบ้านโนนหัง
บ้านนะ
สายมันก็จะกินมันย่อยยากนะ
กะสิบ้านโนนหังหั่นแหล้ว
เป็นหยังนะ หรือว่ากลัวตีน
ข้าวเหมาแถวนี้ก็มีแต่บ้านโนนหังหั่นแหละ
มันก็ซื้อ 2 โล สู่สาวอาจารย์กิน
แซ่บได้บ่มีเห็ด
ปาโต ตำบักหุ่ง
ร่อนใส่ข้าวอยู่
ข้าวอะไร
ข้าวพี่นะแก้มทอง
เออนะ
เห็นตำบักหุ่งคือสิ
อะไรยังว่าจะ
มันคือสิทางใส่บักหุ่งลงโลด
เบิ่ง น้ำมา
บ่เผ็ดจ้ะ
บ่เผ็ดติ
จ่อยตำ
จ่อย
สีสันมันคือจัดจ้านแท้ คือว่าบ่เผ็ด
มึงใส่แป้งนัวมาจากบ่วงจ่อย
นัวบ่ได้ว่า
ว่ากูสิล้านกว่าบาทนี่แหละ
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บ
ไปว่าหาเห็นหน้าเห็นหนวดเนาะ ไปไงดีวะ
ใคร จ่อยนะ โดนเขาไล่จะเอาไว้เธอมา มันไปเวียกมัน
แล้วมึงจะอยู่นอกแต่ก็อยู่ มึงจะมาโนนสูงก็มาวะ
ลำบากใจแล้วบอกกันเนาะ
เก็บได้เลย
บ่ได้สิอิ่มท้อง
ไปมาโนนสูงก็พอได้ใส่บัตรเงิน มาไปเลย ผมนึกแก่ว่าป้าจำแก่บ่
อืม สิพากันกินเมิดอยู่บ่แหละ สวนจาน สวนผักสวนแหน่
เอาเลยสดเลยเด้อ
เอาพี่อ่านไปใส่ ดูพี่อ่าน
แล้ว หืม
พี่อ่านไปใส่
หืม พี่อ้ายพออ่อนมาอยู่พี่น้องเอ้ย
เมื่อก็ไก่เพิ่นมา
ไปธุระ
เอาน้ำเอามาปวก
อืม มะเขือ
บางแม่ก็ไก่ประเทศสำเร็จเนาะ คนมาป่วย
มันไปหลับแล้วก็ลงมาอ่านตัวมันสิโผล่ตรงเว้น แรงก็เขาหามนต์พระ
เป็นแห้ง แม่งองแง
อืม อืม
เอาบัว แม่เนี่ยค่ะ บอมาจากอื่น มาจากแกงโดน
อืม
ไปยังแม่งองแง
อืม เผ็ดมาบ่เผ็ดเด้อ
มาใหม่มาท่านมีหนังสือหนังสือห้องบ่อยากเป่า ตูมลงแล้ว
คือว่าก็โตเมื่อวานที่หลอน
แพ้มาให้
อยู่เข้ามา
อืม
ก่อนมึงนอน
อืมเขาพูดกระดักดอก ได้อีแล้วเนาะ
อืม
อืม
แม่มันไปขุด
สิเมื่อไร
กินอะไร
เมื่อ
รู้น่ะน้อยๆก็พาเตรียมได้
มากินนะบ่แม่นว่าได้ซื่อๆ
ตัวใช้ไปซื้อหน้ามาแล้ว
คือหมอก็บ่เห็นหมอแล้ว
อืมเสาร์อาทิตย์
อืม
เจ้าบอกมา มาแต่เช้ามาแต่เช้าเลย
อืม บอกกล้านอนน้ำยังเหี่ยใส่
อืม
ต้องไปหาพระตาหน้าอีกน้อยวัน
แซ่บได้เว้ย
อืม
จะได้บ่มีใบคิงพี่น้อง
ไปกินอยู่เพื่อนเอง ก็มาให้อารมณ์หลัง
โทษ
ไปวันไผ่ก็ได้ มันมี
อืม
โอ้ยมันบ่คือใบกิน
อืม
บ้านไพ่หนังกินกับแกงหน่อไม้
ไหน
บ่เลยบ่ต้องกินน้องหวานพายกินอยู่กูคืน
อืม ท้องบ่ยึง
กินกันหน้ามันว่าให้แล้ว
เพชรโบย
บ่อือเราบ่นั่นจักเทื่อ
เพชรจนซ้ำเองตามมือนับจ้ะ
อืมตายว่าบ่เผ็ด
เพชรซ้ำเองตามมือนะเฮ้ย
อืม
แม่นเผ็ดว่าบ่เผ็ดนะ
ยำหัววางไผแล้วบ่ยำได้
อืม
ปากตายเราอะ
อืม
หัว
กินจนปุ๋ยร้ายมัน
ปิดประตูฮะ
ปิดประตู
ว่างก็ต้องเป็นอยู่ว่ะ
คือ เออนั่นนี่ล่ะ
มันจะได้กิน
มันคัก
มาไปรีบก็มากเนี่ย
ผมไปตอง ไปเฮ็ดก่อน
เด้พี่ดีมันเตรียมการตำนี่โลด
อ๋อทุก
เนาะ
แม่นเพิ่นเฮ็ดเองครับ
อืม
ออกมาเอาตรงนี้ไป จอยเห็นเสร็จแล้ว
อืม
เป็นหรือเปล่า จบแล้วบอกพอดีแหละ
นี่ บ่มีบ่ส่ง เราเป็นอะไร
มาแล้ว
ให้กับเพชรกันเนี่ย
ว้ากินคำเดียวไปแล้ว
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเรากินแต่หึง
เอาน้ำเพิ่นเอา
เพิ่นห่อศพออกมาพอกินคำเดียวไปแล้วไปก่อนเฮ็ดห่อศพ
น้ำ เดี๋ยวพอน้ำเอาน้ำน้ำ
เอาแบบไม่บอก
บ่ทันเป็นบ่ทันเป็น
หา
ห่อไปไว้อีก
เบิ้ง
พร้อมเนี่ย เอาบอกเยอะ
เอาแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะ มันเป็นจังเอาเข้าตู้เย็นเนี่ย มาแรงเนาะพ่อ
เออ แรงแล้วมืออื่นพู้นแหล้ว ถ้าสมจะวิ่ง
เดี๋ยวน้ำไปเด้อ
โดยเห็นแล้ว
ไปถึงมือมาเลยเนี่ย
มาเบิ่งหน้ากล้อง
อืม
เอาบ่ได้กินได้ใด
ไปกิน
ปวดปาก
ฮะ
บอกแล้ว
นะ
พี่น้องเอ้ย แซ่บจนหนองหู
ไปชมคำฮะ เงา
แซ่บอยู่เครื่องมันโคตรเครื่องมันหลาย
เออ หลายคนต้องเว้นมันต้องเผ็ดๆแหละมันจังสิ
อืม ดังปานนี่บ่เหลือแล้ว
เรากินอะไร
กินบ่เผ็ดติเจ
เพชรเพชรจากมือเขาตามมือเจ้าเนาะ
ตีสามเขาเปิดแห้งอยู่
มึงอย่าเฮ็ดกว่า
มือเราไปกดเลย
แห้งกับบ่ดังได้ มันตู้บักแดเปิดค่อยๆก็ไต่ขี้ดินมา
พูดนะ
เอ้าเมื่อนั้นเจ้าของมาบอก
ใส่กินนอนดึบๆหรือเปล่า
เออนอนอยู่ในนอนเฮียงเขาก่อน
อืม
โอ้ยเมื่อบอกเขาก็ว่า
เราก็สิได้ยินอยู่แหล้ว
อืม
บ่
เขาว่าเปิดคือว่าเปิดคอยว่ามันบ่ฮ้อ
อันนี้นะตู้น้อยๆยังไง
ตู้เนี่ยได้
ฮะ
เขาจะพูดเหรอ
เอาบักนะ
พอดีตีสามมันบ่นะ
อืม
โอ้บอกว่าบ่ม่วนตู้บักแหล่จักเพลงอยู่ไส มีแต่เสียงดนตรี
อืม
เอาเสียงเพลงเสียงอันนั้นดังๆเลย
โพดโพดพี่น้องเอ้ย มันลายเกินขนาด
โคกใหญ่อะ
มันเมาบ่จักแล้วเลยบ่ม่วน
เจ้าหน้าที่เราบอก
ใช่
เห็นบอก
ตู้อัน
บ่
มื้อในนี่เด้มื้อตู้ผมมีเนี่ยม่วนในพวกม่วน
อยู่เคยเพิ่นน่ะ
พวกม่วนผัดหมอเข็มไปนำก่อนซะ
มันเป็น
เพิ่นน่ะตู้พอมีนะบ่
อืม เราก็จะได้เชิญ
อ้าย
มีใจ เป็นสา
ความกำลังไม่ห้างไม่ไม้ไม้ก็ไม้โพดเฮ้ยเบิด
ก่อ มันเชียงลำเลยมันทุบเลย
แปดจอกเก้าจอกคนบ่เคยกิน
เออ
มันมิ่งตีบาดนี่สูยาเด้อว่ากูมิ่งแล้ว
เออ
หมอเข็มผัดพะวะไปฮอด
โอ้ยมันจะขึ้นนะ
เป็นล่างแล้ว
อืม
น่ะ
สองคนเพิ่นนะเขาจะลองเพิ่นนะตาม
ตาดองกับตาดองอยู่นำกันบ่เดี๋ยวนี้นะ
มาหากันนะ
ดองกันดีแท้เนาะ
เนาะ
เหรอ นี่จะแบบกำลังไปหา มียังไม่ตายอยู่แล้วเขา
อืม ดองแพงดองเนาะ
อือหือ
ทางนี้ก็จะตาดูๆแล้วนะ
น้องอันเปิดห้างเนาะ น้องอันเปิดห้างเนาะ ก็มีเบอร์บ่ แซ่บบ่เบอร์
อืมเราปรุงเอง แม่ไม่นวลจะไปกับเอกต่ออยู่
เนี่ย
อืม
ว่ามัน
ถ้ากินมาหยุด
โทรไปทำ
เลยหามา
ตลอด ว่านี่เขามาส่งรถผมมา
อืม
น้อยเลยมาของ
อืม เขาไปนั่งกินอยู่ห้างเกือบมันขบเลย
จนออกทั้งงอน
แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย
แซ่บแฮง
บ่ว่าเจ๊สายแดกบ่สู้เผ็ดนะ บ่
บ่ของบ่หันบ่หันกิน
โอเคพี่น้องเอ้ยสองสหายมาแต่ทางใดพุ่น
ต้องเกี่ยวเนาะ
สองเสี่ยวสองสหายนั่งมาล่ะ
เอาเลยนะ
ได้หยังมากินวะ มาลุงพุงพ่วง ในกระตา กระตาหยังก็
ผักกระตกน้อง
ตาบัว
ผักกระตกไหหน้า
แม่นบ่
รีบลงไหหน้าเขาก็หมุนหมด
คือเห็นเกลือบัวนั่นน่ะเนาะ เต็มกระตาจำบัวมาแกงบ่ โอเคพี่น้องเอ้ยจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ
อย่าลืมไปกดติดตามช่องแม่น้องเท็นด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
เป็นกำลังใจให้เฮาแน่
คือกันพี่น้อง
มีแต่กินกับกินเฮาน่ะบ่ได้ไปถ่ายหยัง
เจ๊สายแดกแม่น้องเท็นเนาะ
อยู่ดีแม่ง
น้องลัดดาวัลนำพี่น้องเอ้ยไปแล้ว
กดไลค์กดแชร์เฮานะขอให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อไปแล้ว
เหลืออีกแปดตัว <laughs> เด็กก็มีเก้าตัวหรือหก